ในบางครั้งที่เราเจ้าคิดเจ้าแค้นนะครับมันอาจจะไม่ได้ทำให้เรามีความสุขเสมอไปอันไหนเราปล่อยวางได้เราก็ควรทำใจบ้างนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น 5G King แหล่งรวมเกมสนุกทุกค่ายดังนะครับแถมมีให้เลือกเล่นแบบครบวงจรระบบ AI อัจฉริยะตอบโจทย์ทุกความสนุกเลยนะครับถ้าหากสนใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ @5gkingv1 มีแอดอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นนางเอกของเราเนี่ยกำลังดีใจอยู่เพราะว่าเมื่อกี้นะครับรายการทีวีเพิ่งจะโทรมาบอกกับนางเอกของเราว่าตอนนี้นะครับทางรายการทีวีได้รับนางเอกของเราเป็นพิธีกรเรียบร้อยแล้วซึ่งมันก็เป็นเหมือนความฝันนางเอกของเรานั่นเองพอคุณแฟนได้ยินข่าวนี้นะครับก็เลยได้แสดงความยินดีกับนางเอกของเราด้วยแล้วสักพักหนึ่งนะครับก็มีคุณพ่อนางเอกของเราโผล่เข้ามาแล้วก็ได้ถามนะครับว่าทำอะไรอยู่นางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าพ่อคะหนูได้เป็นพิธีกรแล้วนะทางคุณพ่อได้ยินแบบนั้นก็เลยดีใจเลยนะครับก็เลยได้บอกกับนางเอกของเรานะครับว่าเราไปเลี้ยงฉลองกันดีกว่านางเอกของเราก็เลยได้บอกกับคุณแฟนนะครับไว้ฉันโทรหาแล้วกันนะเดี๋ยวฉันขอตัวออกไปกับคุณพ่อก่อนจากนั้นนางเอกของเราก็เลยได้กดวางสายไปนะครับแล้วสักพักหนึ่งนะครับนางเอกกับคุณพ่อก็ได้มานั่งฉลองด้วยกันนะครับทางด้านนางเอกของเราก็เลยได้บอกกับคุณพ่อนี่ครับว่าหนูรู้สึกดีใจมากเลยนะหนูว่าหนูน่าจะบอกคุณแม่ด้วยพอคุณพ่อได้ยินคำนี้ก็อึ้งไปนิดนึงนะครับก็เลยได้บอกกับนางเอกของเราว่าพ่อต้องขอโทษด้วยนะที่พ่อกับแม่ต้องหย่ากันแล้วทำให้ลูกเป็นทุกข์แบบนี้ทางด้านนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าหนูไม่ได้อะไรขนาดนั้นหนูรู้ว่าคุณพ่อเหนื่อยหนูก็แค่อยากจะให้เขารับรู้เฉยๆหนูไม่ได้ว่าอะไรคุณพ่อนะทางคุณพ่อได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกดีขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าสักพักหนึ่งก็มีพนักงานร้องโอ๊ยขึ้นมาทางด้านนางเอกของเราก็เลยหันไปถามนะครับว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าทางด้านพนักงานก็เลยได้บอกนะครับว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีหลังๆมาเนี่ยลูกค้าโทรยกเลิกกันเยอะเลยจากนั้นนางเอกของเราก็เลยหันมาคุยกับคุณพ่อนี่ครับว่าน่าสงสารเขาจังเลยนะทางคุณพ่อก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับจากนั้นทั้งสองคนก็เลยชวนกันกินข้าวพอตกมาตอนเย็นนะครับข่าวนางเอกของเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะดังเลยนะครับทางคุณเพื่อนก็เลยได้ไลน์มาบอกนางเอกของเรานะครับว่าอยากจะเลี้ยงฉลองซึ่งนางเอกของเราก็ตอบตกลงนะครับยินดีที่จะเป็นเจ้ามือด้วยเช้าวันต่อมานะครับก็จะเป็นพี่แว่นของเรากำลังโดนเพื่อนร่วมงานดุอยู่นะครับนั่นเลยครับพี่แว่นของเราเป็นตัวโจ๊กประจำร้านนั่นเองทางคุณเพื่อนเนี่ยก็ได้สั่งพี่แว่นของเราออกไปแจกใบปลิวนะครับแต่ว่าพี่แว่นของเราเนี่ยก็ทำท่าทางไม่พอใจแต่ว่าทางคุณเพื่อนก็ได้บอกไปนะครับว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือว่าจะให้ฉันไปฟ้องผู้จัดการพอได้ยินแบบนั้นพี่แว่นของเราก็เลยปฏิเสธอะไรไม่ได้นะครับจากนั้นพี่แว่นของเราก็เลยเดินออกมาแจกใบปลิวนะครับแต่ว่าก็แจกได้สักพักหนึ่งนะครับพอคนรับไปเขาก็โยนทิ้งนะครับแต่ว่าก็มีนางเอกของเราเดินมาเจอจ้าเอนะครับซึ่งโปรโมชั่นมันก็โอเคมากนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับนางเอกของเรากับคุณเพื่อนๆเนี่ยก็กำลังหาร้านมานั่งฉลองอยู่นางเอกของเราก็เลยเดินมาบอกพี่แว่นของเรานะครับว่าขอจอง 25 ที่นั่งนะทางพี่แว่นได้ยินแบบนั้นก็ไม่อยากจะเชื่อหูเท่าไหร่นะครับก็เลยได้ถามย้ำไปนะครับว่า 25 จริงๆหรอนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าใช่ค่ะวันต่อมานะครับพี่แว่นกับเพื่อนๆก็ได้จัดเตรียมโต๊ะเรียบร้อยนะครับทางด้านผู้จัดการก็เลยเดินมาบอกกับพี่แว่นของเรานะครับว่านายทำได้ดีมากเลยนะพี่แว่นของเราก็เลยได้แอบดีใจนะครับเพราะว่านานๆทีจะมีคนชม ถัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนดึกนะครับนั่นเลยครับนางเอกของเราไม่ได้มาทางด้านเพื่อนๆก็เลยได้ถามผู้จัดการนะครับว่าเราจะเอายังไงกับอาหารพวกนี้ดีทางด้านผู้จัดการก็เลยได้บอกนะครับว่าเราก็คงต้องทิ้งนั่นแหละเพราะมันช่วยไม่ได้นี่แล้วระหว่างที่ทุกคนกำลังปรึกษาอยู่นี่ครับสายตาทุกคนก็จ้องไว้ที่พี่แว่นของเราอย่างเดียวเลยนะครับตัดมาที่ด้านนางเอกของเรานะครับเธอเองก็กำลังเลี้ยงฉลองกับเพื่อนๆอยู่แต่ว่าสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์นะครับนั่นเลยครับเป็นโทรศัพท์จากพี่แว่นของเรานั่นเองทางด้านนางเอกของเราเห็นแบบนั้นก็ตกใจนิดหนึ่งนะครับก็เลยได้หันไปถามรุ่นน้องนะครับว่าเธอได้โทรยกเลิกร้านอาหารหรือยังทางด้านรุ่นน้องได้ยินแบบนั้นก็เลยตกใจเหมือนกันเลยนะครับก็เลยได้บอกกับนางเอกของเราว่าหนูต้องขอโทษด้วยนะพอดีหนูลืมค่ะนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกมันเป็นความผิดฉันเองนั่นแหละเพราะว่าจริงๆฉันเป็นคนจองฉันน่าจะเป็นคนยกเลิกเดี๋ยวฉันโทรบอกเขาดีกว่าแต่ว่าระหว่างนั้นนะครับแฟนนางเอกของเราก็ได้บอกไปว่าโทรไปตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วแหละแล้วอีกอย่างหนึ่งร้านเขาก็ร้านเล็กๆเองไม่น่ามีผลกระทบอะไรหรอกเรามาฉลองกันต่อดีกว่าจากนั้นนางเอกของเราก็เลยไปฉลองต่อตัดมาที่พี่แว่นของเรานะครับก็กำลังนั่งซึมอยู่ทางผู้จัดการก็เลยได้บอกนะครับว่าจริงๆแล้วนายเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากเลยนะฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่งนายจะประสบความสำเร็จกับการทำงานแต่ว่าครั้งนี้ฉันช่วยอะไรนายไม่ได้จริงๆนั่นเลยครับพี่แว่นของเราโดนเจ้าของร้านไล่ออกแล้วนั่นเองวันต่อมานะครับนางเอกของเราก็ได้เข้ามาขอโทษพี่แว่นนี่ครับแต่ว่าพี่แว่นของเราก็ได้บอกไปว่ามาตอนนี้มันไม่ทันแล้วหรอกครับเพราะว่าทางร้านไล่ผมออกแล้วแล้วพี่แว่นของเราก็ได้บอกกับนางเอกของเรานี่ครับว่าคุณดื่มชาก่อนก็ได้ผมทำใจได้แล้วแหละแต่ว่าทางด้านนางเอกของเราก็ปฏิเสธนะครับว่าฉันยังไม่หิวฉันยังไม่กินหรอกพี่แว่นของเราก็เลยได้บอกไปนะครับว่าคุณรังเกียจคนอย่างผมใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นชาที่ผมรินให้คุณเลยไม่กินใช่ไหมนางเอกของเราก็เลยได้บอกไปนะครับว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวฉันกินก็ได้ค่ะจากนั้นนางเอกของเราก็เลยดื่มชาจนหมดแก้วนะครับแต่ว่าพอหมดแก้วนะครับพี่แว่นของเราก็รินให้อีกแล้วก็ได้บอกนางเอกของเรากินอีกนะครับแต่ว่าคำพูดก็ออกจะบังคับนิดนึงนะครับนางเอกของเราก็เลยได้ดื่มแล้วก็นั่งคุยกับพี่แว่นได้สักพักหนึ่งนะครับนางเอกของเราก็เลยอยากจะเข้าห้องน้ำนั่นเลยครับเพราะว่านางเอกของเราดื่มชาไปเยอะนั่นเองจากนั้นนางเอกของเราก็เลยเดินเข้าห้องน้ำนะครับแต่ว่าพอนางเอกของเราเดินออกไปพี่แว่นของเราก็เลยเอาเครื่องดักฟังมายัดเข้าไปในโทรศัพท์นางเอกของเรานี่ครับวันต่อมานะครับนางเอกของเรากับคุณแฟนก็ได้นัดเจอกันนะครับกำลังจะเปิดอันทีแต่ว่าจู่ๆนะครับนางเอกของเราก็รู้สึกว่าในโทรศัพท์ของเธอมันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นี่ครับเธอเองก็เลยได้เปิดดูนั่นเลยครับจ้าเอกกับเครื่องดักฟังทางคุณแฟนก็เลยได้บอกนี่ครับว่าใครเป็นคนทำแบบนี้คุณต้องแจ้งตำรวจนะแต่ว่านางเอกของเราก็ยังไม่ทันได้แจ้งนี่ครับเพราะว่าสักพักหนึ่งนะครับพี่แว่นของเราก็ได้โทรมาบอกว่าผมเป็นคนใส่เองแหละเพราะคุณเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผมตกงานซึ่งนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกผิดนะครับก็เลยได้บอกกับพี่แว่นว่าเดี๋ยวฉันจะช่วยคุณเองฉันจะช่วยคุณหางานนะทางด้านพี่แว่นของเราก็เลยได้บอกนะครับว่างั้นเข้ามาหาผมที่บ้านหน่อยได้ไหมนางเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงนะครับแล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็มาถึงบ้านพี่แว่นของเราเรียบร้อยนะครับทางพี่แว่นของเราก็เลยได้บอกกับนางเอกว่าผมรู้นะครับว่าคุณเป็นคนดังคุณกำลังจะเป็นพิธีกรใช่ไหมแล้วผมก็รู้ด้วยนะครับว่าครอบครัวคุณทำธุรกิจอะไรนางเอกของเรายินแบบนั้นก็ตกใจนิดนึงนะครับก็เลยได้บอกไปว่าคุณต้องการอะไรพี่แว่นของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าคุณทำให้ชีวิตผมพังผมจะทำให้ชีวิตคุณพังเหมือนกัน นางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็ตกกระจายเลยนะครับเธอเองก็กะว่าจะโทรแจ้งตำรวจแต่ว่ามันก็ไม่ทันนะครับเพราะว่าพี่แวนของเราก็ได้เตรียมการไว้เรียบร้อยก็เลยได้พุ่งเข้ามาเปิดอันติใส่พร้อมกับถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะครับนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยนะครับนางเอกของเราก็รู้สึกเสียใจว่าฉันทำอะไรลงไปเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่านางเอกของเราทำไปเรียบร้อยแล้ววันต่อมานะครับนางเอกของเราก็อยู่บ้านแล้วสักพักหนึ่งนะครับพี่แวนของเราก็ได้บุกเข้ามาหานางเอกของเราก็ตกใจนะครับแต่ว่าเธอเองก็ทำอะไรไม่ได้นานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับ3 วันต่อมานะครับพี่แว่นของเราก็ได้พานางเอกมาที่ร้านของมันนะครับพอมาถึงก็มานั่งกินข้าวแล้วก็ได้ใช้อารมณ์กับพวกกลุ่มเพื่อนๆที่เคยดูถูกมันนะครับแล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เลยขอตัวเข้าห้องน้ำนะครับแล้วก็ได้เดินมาจ้าเอกกับคุณแฟนนะครับซึ่งคุณแฟนเนี่ยอาการก็ค่อนข้างจะหนักเลยนะครับทางด้านนางเอกของเราก็เลยเดินเข้ามาหาแล้วก็ได้ขอโทษนะครับที่ฉันหายหน้าไปหลายวันทางคุณแฟนก็เลยได้บอกนะครับว่าเธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากเลยนะวันนี้ฉันก็ออกมาดื่มเพราะว่าฉันคิดถึงเธอฉันไม่รู้เหตุผลว่าทำไมเธอถึงหายไปนางเอกของเราก็พูดได้คำเดียวนะครับว่าขอโทษแต่ว่าในตอนนี้นะครับคุณแฟนนางเอกของเราก็เมาค่อนข้างจะหนักนะครับก็เลยคุยกันยังไม่รู้เรื่องคุณแฟนก็ได้หลับไปแล้วสักพักหนึ่งพี่แว่นของเราก็ได้โผล่เข้ามานะครับแล้วก็ได้บอกฉันนึกว่าเธอไปไหนที่แท้มาหาแฟนเก่านี่เองเธอยังไม่รู้ตัวสินะว่าสถานะตอนนี้เธอเป็นแฟนของฉันอยู่จากนั้นมันก็เลยเดินเข้ามาเปิดอันติใส่นานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ